แฟนๆเฮสองพระนางเคมีเลิศโคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบ 5 ปี ในปี 2017 อีจงซอกและซูจีได้แสดงร่วมกันในละครฮิตเรื่อง While You Were Sleeping และเคมีที่เข้มข้นดึงดูดใจผู้ชมจำนวนมาก และล่าสุดในปี 2022 ทั้งคู่ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในซีรีส์เกาหลี แม้ว่าคราวนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ในซีรีส์เกาหลีก็ตาม สำหรับซูจีไอดอลนักแสดงจะปรากฏในแอนนา ซึ่งติดตามยูมีเด็กสาวที่มีปัญหาในชีวิตมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากการโกหกเล็กน้อย และทันใดนั้นยูมีก็ปรากฏตัวขึ้นในฐานะผู้หญิงที่ร่ำรวย ซึ่งอวดแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การแสดงของอีจงซอกได้รับการยอมรับจากผลงานฮิตมากมายเช่น I Can Hear Your Voice Romance is a Bonus Book The Bill Two Worlds ซึ่งส่วนใหญ่จะเล่นเป็นหนุ่มอัจฉริยะ